ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ่อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนนักว่าหัวใจเกษตรครับ หลังจากฝนตกครับสองมือครับแดดเพิ่งออกพี่น้องแดดเพิ่งออกนะครับ แดดออกแล้วผมก็ได้ ลงไปตัดหญ้าไม้ว่าพี่น้องครับเกือบเที่ยงพี่น้อง ว่าฝนจะหยุดตกช่วงเช้าครับเกือบเกือบเที่ยงพอดี นี่ครับเป็นหญ้ารอบแรกครับอุ้ยน้ำเต็ม ทงไฮทงหน้าน้ำเต็มแปลงหญ้าพี่น้องครับผมก็ หา แปลงที่น้ำบ่ท่วมนะครับ ได้มาสองรถช่วงเช้าครับก็ได้ตัดไม้ง้อได้กินก่อน นี่ครับกำลังพากันกินพี่น้อง บรรยากาศฝากพี่น้องเฮา กับแปลงหญ้าเพ็งโคล่ากับง้อ นี่ครับกำลังพากันกินพี่น้องหญ้ารอบเช้าครับ หญ้ารอบเช้าเมื่อวานก็ ตัดไม่ได้เต็มที่ครับเมื่อวานฝนตกตลอดเบิดมือเลยพี่น้อง ฝนตกเบิดมือเมื่อวานนะครับก็บ่ได้ตัดเต็มที่พี่น้องกับพ่อให้เพิ่นได้กินนะครับ นี่ผมก็ตัดช่วงฝนหยุดตกนะครับช่วง สองสามโมงเช้าแห้งนะครับแล้วก็ แดดเพิ่งออกนะครับแดดออกเกือบห้าโมงพี่น้องผมก็เลยลงไปตัดหญ้ามา นี่ครับแดดออกแล้ว ตัดหญ้ามาให้ให้งัวได้กินนะครับก็เลยมาเก็บบรรยากาศฝากพี่น้องเฮา ตามภาษาคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ นี่ครับปัญหาที่ เข้าสู่หน้าฝนคือฝนตกติดต่อกันหลายมือครับน้ำท่วม นะครับ ท่วมผมก็ได้ระบายน้ำออกไปเรื่อยๆแหละครับช่วงนี้กำลังไหลออกกำลังไปปล่อยน้ำออกนะครับ น้ำกำลังลดลงนะครับ ว่าสองสามมือก็สิลดลงนะครับสองสามมือประมาณนั้นนะครับ ตรงนี้ต้องไปหาตัดช่วงที่มันโน่นนะครับช่วงมันสูง ก็เพราะได้เอาไม้พอได้กินก่อนนะครับแก้ แก้ขัดไปก่อนครับพี่น้องแก้ทางการไปก่อน เก็บฝากพี่น้องเฮาก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ ก็ถือว่าข้อกับบ่ แฉะนะครับกับพ่อได้นอนหัวก็ได้นอนเลยครับข้อก็สำคัญ นี่บรรยากาศฝากพี่น้องเฮาครับ แปลงหญ้าแพงโกลาเอาตัดช่วงเช้านี่ครับปัญหาที่เจอฝนตกติดต่อกันหลายมือนะครับนี่ก็ ขังไว้แบบนี้ก่อนครับช่วงนี้ กินแบบนี้นะครับก็ยังพอได้ทำ ร่างอาหารให้เพิ่นครับกวางไว้เพิ่นได้กินอยู่ประมาณนี้ครับที่ผมได้ จับแยกแม่แยกลูกมาเป็นว่ายานมมาครับ บรรยากาศ นี่ครับประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ผมก็แยกเป็นชุดเป็นชุดไว้ครับว่ายานมว่าสาวว่าท้องนะครับ ก็เอาไม้ยกค่านะครับตัดมาขันห่วงไว้ นะครับว่าแม่นี่ผมก็ได้แยกออกไป นะครับเพราะว่าเพิ่นได้ จับยานมพี่น้องจับยานมนี่ครับ จับยานมได้สมแล้วครับถ้าบ่ จับแยกจับจับแยกแม่นะครับ แยกแม่แยกลูกก็คงสิบ่ได้สมง่ายครับปล่อยไปก็เสียเวลานี่พี่น้องผมก็เลยจับแยก ขังไว้ตัวเดียวกำลังอ้วนพี่น้องให้เพิ่นได้กินอิ่มๆมีหญ้าเขียวให้กินตลอดครับ นี่บรรยากาศคอกเพิ่นก็ว่า แฉะบ่จืดเด้พี่น้องครับนี่ความมันก็สะอาดดีอยู่ครับ ผมก็ได้ดูแลตลอดเลยนะครับ เก็บฝากพี่น้องเฮา การเลี้ยงว่าก็ต้องมั่นดูดูแลเพิ่นนะครับเพราะว่านาฝนนาได้ก็ดีเบิดนะครับคอก แปลงหญ้าน้ำ แล้วก็ฟาง มีให้เพิ่นได้กินตลอดแบบนี้นะครับ กินหน่อยกินหลายก็อีกเรื่องหนึ่งควายมีกินตลอดปีนะครับเฮาเลี้ยงว่าสายต้นน้ำเลี้ยงว่าสายพัฒนา นะครับเลี้ยงง่ายๆก็บ้านๆนะครับผมก็เลี้ยงว่าสายพัฒนาเลยพี่น้องบ่ว่าจะเป็นสายบามัน สวยงามบ่ว่าจะเป็น ลูกผสมแบบนี้ครับนี่ ลูกผสมชาโลเล่ ลูกผสมบีมาสเตอร์นะครับนี่ผมกำลังเอาอ่าแองกัสเข้ามาครับสามสองสามสายพันธุ์แล้วสายเมื่อน้ำสายสวยงามน้ำ เอามาปรับเอามาพัฒนาครับ นี่ก็เป็นลูกผสม อ่าบีมาสเตอร์ได้พี่น้องครับปีกว่าแล้วครับกำลังเป็นสาวหน่อยนี่ครับ กินหญ้าดีกินไม่เลือกนะครับ แพงโกลาเป็นว่าที่กินดีครับแพงโกลานะครับบรรยากาศฝ่ายพี่น้องนะครับ ยังไงนะครับ ครับท้ายคลิปนะครับขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับพรได้ดีพรได้เลิศดลบันดาลให้ท่านผู้รับชมสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนก้าวเข้าวาสวัสดีครับ